ในสงครามความรัก
แหมฟังเรื่องราวของคู่นี้มาพอสมควรนะเมื่อกี้สาบอกว่า
ค่ะ
อย่างโทรศัพท์เนี่ยเราก็ทำให้เราโกรธอยู่เสมอเหมือนกับว่ามีหลาย ๆ ครั้งที่ทำให้เราต้องหงุดหงิดต้องโกรธ
อืม
มันก็เป็นหลาย ๆ เรื่องอะค่ะพี่ปัง
เหรอ
ที่มันเป็นเกี่ยวกับเวลาเกี่ยวกับการวางแผนเกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
อ๋อ
เกี่ยวกับนัดอะไรแบบเนี้ยสาจะไม่ได้เลยพวกนี้เพราะว่าเราเป็นคนทำงานไงใช่ไหม
อืม ไม่ได้
อืม
เราเห็นเรื่องเหล่านี้ว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
ใช่ถูกต้องค่ะ
อืม
แล้วเวลาเขาโกรธมากๆเขาทำยังไงทุกครั้ง
ถ้าเขาโกรธเนี่ยถ้าเขาคิดอะไรอยู่ในใจเขาจะไม่ฟังเรื่องของผมเลย
ครับ
อืม
ไม่ว่าผมจะพยายาม
อธิบาย
อธิบายยังไงถ้าเขาเข้าใจเป็นแบบหนึ่งสมมุติว่าเขาเข้าใจว่าเป็นเรื่อง A เนี่ย
ครับ
แล้วผมพยายามจะแทรกเรื่อง B ให้เขาฟัง
น้องเอ
เขาจะไม่มาทาง B เลย
อ๋อยกตัวอย่าง
ยก
อ่า
เรื่องแรกเรื่องสองโอเค
ตัวอย่างเรื่องที่เราพูดให้ฟังใช่
คือ
ครับผม
อันนี้คือเรื่องแรก
ยืนยันแน่นอนว่าฉันรู้ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่ แล้วแรกๆเลยเนี่ยที่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราสองคนเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือเวลาทะเลาะกันแต่ละทีเขาจะชอบมีคำพูดว่างั้นก็ไม่ต้องคุยกัน
อ๋อ
ไม่คุยก็ดีสิเงียบ
ไม่เป็นไร
ถ้างั้น
ดี
ก็ไม่ได้ทะเลาะ
ก็เลิกกันไป
อ๋อเล
อ๋
ใช้คำว่าเลิกเลยเหรอ
ิก
ใช่
อแล้วเลิกไหม
ตอนนั้นนะ
อืม
ตอนนั้นรู้สึกว่า ตัวเองจะเลิกเลยแหละ
ก็เลิกเลย
ครับแล้วผมเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างตรงนั้นด้วยเขาเนี่ย
ครับ
นอกจากจะพูดประมาณนี้แล้วเขายังบอกว่าเนี่ย
ครับ
เรื่องงานอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าไม่อยากให้เราทำงานที่เดิมแล้ว
อืมอืม อืม
ถ้ามันยากนักเขาออกไปจากช่องที่เขาทำก็ได้
อ๋อก็คือ
พูดประมาณนี้
มันก็ไปกันใหญ่อะว่าง่ายๆไปกันใหญ่ฮะ
แต่ว่า ช่วงเวลาสักพักหนึ่งช่วงเวลาเล็กๆนั้นเนี่ย
ครับ
บังเอิญว่ามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต ทีนี้ไม่ใช่รุ่นพี่
อ๋อ
ที่ชอบเราละเป็นอีกคนหนึ่งที่วัยใกล้เคียงกันละ
อืม อ
อืม
เข้ามา
ื ม
ครับ
วัยต่างจากเรา5 ปีอ่อนกว่าด้วย
อ๋อแต่ก็ยัง
ใช่
อ่ะ
เอาอีกแล้ว
อันนี้ก็ยัง
ใกล้เคียง
ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
เออเออ
อันนี้
อารมณ์ขึ้นอีกแล้ว
แต่อันนี้คือผมคุยอันนี้คือผมตัดสินใจคุย
อ่า
ก็บอกว่าเลิกกันแล้วนี่
คือตอนนั้นเหมือนเลิกใช่ไหมแบบไม่คุยกันอยู่เลิกกันอยู่
คือตัวเขาเนี่ยเขาเข้าใจว่าเขาไม่ได้เลิกนะ
แต่ว่าเขาประชดว่าแบบเลิกกันเลยก็ได้ใช่
แต่เขาพูดไปแล้วเขาพูดไปแล้วว่าเลิก
ใช่
ไหม
คือช่วงนั้นเนี่ยไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแต่ว่าเป็นสักพัก
พักแบบ 3 วันนะ
ไม่นาน ไม่พักกันนานนะ
ประมาณ
ไม่เกิน7 วันแน่นอน
โอเคแล้วคุณจ๊อบบอกป่ะเลิกก็เลิกพูดไหมประโยคแบบนี้หรือว่าให้เคลียร์ไหมหรือว่าไง
เออ ได้พูดไหม หรือว่าแบบเงียบๆไปเฉย
หรือว่าเงียบกันไป
ผมบอกประโยคสุดท้ายว่าแค่นั้นก็ไม่ต้องคุยกันแล้วผมเป็นคนกดตัดวาง
ๆอ๋อ
อ๋อ
คือแบบ
คือระหว่างนั้นเนี่ยเราเข้าใจของเรา
ครับ
ว่าเราคือเบอร์2เพราะว่าเราเข้าใจว่าผู้หญิงคนก่อนหน้านั้นน่ะที่เป็นผู้ใหญ่อะ
อ่าคือเบอร์
คือเบอร์
ที่ไปกินข้าว
หนึ่ง
หนึ่งอัน
อ่า
ที่ไปกินข้าว
นี้เป็นความรู้สึกของผู้หญิงที่คิดนะ
อ่าว่าแบบ
โอ
ว่า
เลือก้ไปกินข้าวกับเขา
นี่ก็อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วนะเนี่ย
เป็นเบอร์สองเป็นเบอร์สองคราวนี้พอเราไปบอกเลิกเขาปั๊บผิดเลย
อืม อืม อืม
อืม
ผิดเลยเขาก็เลยมีคนใหม่เข้ามา
อืม
เราเลยกลายเป็น เบอร์สองเหมือนเดิม แล้วก็มีเบอร์สามมาเพิ่ม แต่พอเบอร์สามเข้ามาปั๊บมันมีเหตุการณ์หนึ่งพี่ปัง
มันเป็นไงครับ
ก็คือว่าช่วงระหว่างที่ง้อเขาเขามีเบอร์สามเข้ามาแล้ว เบอร์สามเข้ามาอยู่ในใจเขาแล้ว
และจริงๆเบอร์สามนี่อาจจะเป็นเบอร์สองป่ะ 1.5 อะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่เบอร์สามเลย
คืออย่างที่ผมบอกพี่ปังไปว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนคิดไปเองก่อนแล้ว
เหรอครับ นี่หมายถึงว่าเบอร์สาม
ว่าคนแรกเนี่ยเป็นคนแรก
หรือว่าสา
แต่ไอ้คนแรกจริงๆมันไม่ใช่ไง
แต่จ๋าบอกไปแล้วไงว่ามันเป็นความคิดของผู้หญิง
เราคิดอย่างนี้
ว่านั่นแหละคือเบอร์หนึ่งของเขาแล้ว
คือเขาคิดไปเอง
เออ
เราคือเบอร์สองเจียมตัวเจียมตนเนาะ
เออ เออ
แล้วเสร็จแล้วพอเขามีเบอร์สามเข้ามาเราก็เอาละสิความผิดของเราเองเลยทำให้เขาไปมีอีกคนหนึ่งคือเบอร์สาม
อืม
สรุปพอถึงเวลาปั๊บ เลือกไม่ได้
อืม
เพราะว่าเบอร์สามเข้ามาเขาก็ไม่ได้ผิด
อ๋อ
ถูกไหมเขาก็ไม่ได้ผิด
แล้วเบอร์สามรู้เรื่องไหมรู้เรื่องเหล่านี้ไหม
รู้ครับรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
รู้ว่าเพิ่งงอนกันไปใช้คำนี้แต่ว่าคุณอะคิดว่าเลิกกันแล้วล่ะ
อืม
ใช่
ถูกไหมเขา
อืม
ใช่
ทราบ
ใช่ครับ
เนี่ยเพิ่งเลิกกันไปไม่กี่วันนี้เองเ
ใช่ครับ
ก็ไปคุยกับเขาอ่า
พราะฉะนั้นเข้ามาเลยอย่างนี้
Welcome
คือก็ไม่ได้บอกว่าเข้ามาเลยแต่ก็แบบก็
Welcome
ยังไง
คุยกัน
อ่า
แต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยทำไมผมถึงเป็นอย่างนั้น
ครับ
ทำไม
อ๋อ
ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนอาจจะเป็นแบบเหมือนผมก็คือเราคบกับพี่สามาสักพักหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้จักข้อดีแล้วก็ข้อด้อยของเขา
ค่ะ
อืม
เรามีการเปรียบเทียบระหว่างข้อดีข้อด้อย
อ่า
อืม
แต่คนที่เข้ามาคนที่สามหรือคนใหม่เนี่ย
อืม
เรายังไม่รู้ข้อด้อยเขาเลย
คือเวลามันสั้นมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายเขาจะเปรียบเทียบผู้หญิงสองคนโดยไม่รู้ตัว
อืม
มันจะมีแต่ข้อดีไงของคนใหม่
ณ ตอนนั้นผู้หญิงที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะมีแต่ข้อดีไม่ทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบ
อืม
แต่คนเก่านี่ด้อยหมดเลยทุก
โอ้นี่ คิดดี
สิ่งอย่างแล้วเสร็จแล้ว
แต่ตอนนั้น ผมไม่ได้คิดอย่างนี้ผมยอมรับว่าตอนนั้นผมเด็กมากเลยนะ
เออฮะ
อืม
แต่กว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้เนี่ยใช้เวลาอีกนานเหมือนกัน
อืม กี่คืนโอ้โห ถามเหมือน
ใช้คำว่ากี่
เอ๊ะผ่าน
กี่
คืนเลยเหรอ
อะไรวะ
ชั่วโมง
เหรออ๋อ
นานเหมือนกันนานนานมาก
เออฮะ
อันเรื่องนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเขาอดทนมาก
อื
หลายเดือนนะคะ
ม
เพราะว่าจากที่สอง
เป็นเดือนนะครับเป็นเดือน
ก็กระเด้งไปเป็นที่สามแล้วค่ะพี่คิดดูก็เหมือนกับว่าพอเรากระเด้งไปอยู่ที่สามแล้วเราก็เหมือนคิดได้
อืม
อืม
แล้วเราก็คิดว่าเราจะต้องทำตัวยังไง
อืม
อืม
เพื่อจะขึ้นไปเป็นที่หนึ่ง อย่าง
อืม
แล้วเชื่อไหมครับ
เงี้ย
อืม
เชื่อไหมครับทุกคนเหตุการณ์นี้ผมบอก ต่อทุกคนเลยนะครับว่าเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวเนี่ย
อืม
ทำให้ผมเนี่ย ลงไปคุกเข่าต่อหน้าเขาแล้วก็ขอโทษเขา
อืม
เพราะว่าเราเองเนี่ย ที่เป็นคนปล่อยให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามา ทั้งที่เราก็ไม่ได้ถามให้กับพี่สาเขาแน่ใจว่าเราเลิกกันจริงๆแล้วด้วยความที่เขาทนผมมา
อืม
เขาพยายามจะต่อสู้ว่า
อืม
เขาก็ไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นนะ เขาพยายามให้ผมเห็นว่าเขาก็เป็นคนดี วันนั้นเนี่ยผมก็คุกเข่าแล้วก็ขอโทษเขา
อืม
จากเหตุการณ์นี้
เขาพูดอะไรวันนั้นเขาพูดว่าอะไร
ดราม่า
อืม
วันนั้นเขาพูดว่าอะไร
ฟังเล่าให้ฟังนะไม่รู้เรื่องเลยนะ
คือแบบ มันเหมือนกับว่า เขาบอกว่าเราอะยอมทุกอย่าง
อืม
อืม
ซึ่งจะบอกตรงนี้ตรงๆเลยนะว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนที่จะยอมให้แฟนตัวเองไปเป็นแฟนคนอื่นหรอก
อืม
หรือว่าจะไปให้แบบไปแบ่งปันให้กับคนอื่นหรอก
แป๊บหนึ่งได้ไหมแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้พี่
ไม่ได้อ๋อ
ปังนี่
ครับผม
<laughs> ไม่ได้เลย
พี่ถามไงพี่ไม่รู้
คือไม่ได้เลยคือผู้หญิงเนี่ยร้อยทั้งร้อยคือไม่ได้เลยนอกจากจะแบบว่าโอ้โห
อืม
แม่พระจริงๆน่ะอ๋อ
แล้วทำใจได้ไงอืม
แล้วเธอทำได้แล้วเธอทำได้
สาทำใจได้เพราะว่าสาคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทำหน้าที่ของเราให้ดีดูแลเขาให้ดี
อืม
นู่นนี่นั่นเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวเขาก็รู้เอง
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับครอบครัวมาชีวิตคู่
ใช่ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญปัจจุบันเราก็มีลูกอยู่ด้วยใช่ไหมครับไอ้ความเป็นแม่เนี่ยทำให้เราคิดเรื่องเหล่านี้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ คือมันเหมือนกับ เรามีลูกใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าลูกสาวเป็นเด็กพิเศษ
จ้ะ จ้ะ
ซึ่งสาจะต้องค่อนข้างที่จะแบบว่าถนอมจิตใจเขามากแล้วก็ทำยังไงให้ลูกเหมือนคนปกติ
อืมอืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราจะได้บำบัดจิตใจไปด้วย
ครับ
คราวนี้พอเขาเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับคูณสองอะ
อืม
ให้เราบำบัดตัวเองคูณสองคือเราบำบัดกลับบ้านไปบำบัดกับลูก
อืม จ้ะ
พออยู่กับเขาก็บำบัดกับเขาด้วย
อืม
ทำให้เรารู้ว่า เด็กคนหนึ่งจะต้องทำแบบนี้
อืม
อยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนรัก เราต้องปรับเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันมีการปรับเปลี่ยนซึ่งตอนแรกๆเนี่ย6
อืม
เดือนแรกต้องบอกเลยว่าสับสนกับตัวเองมาก
ครับ
เหมือนกับว่าเฮ้ยเราปรับเรื่องลูกมาแล้วเราใจเย็นแล้วอะแล้วทำไมพอมาเจอเรื่องความรักแบบนี้เราถึงทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
พอถึงณจุดหนึ่งพอมันเลยมาปีกว่า
ครับ
มันเริ่มปรับตัวเองได้ปรับอารมณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ดีสำหรับที่บ้านด้วยเพราะว่าไอ้ช่วงที่สาแกว่งอยู่อะไม่นิ่งอะที่บ้านก็โดนด้วย
อืม ครับ อืม จ้ะ อ๋อก็เหวี่ยงไปหมดเลยอันนี้
ใช่ที่บ้านก็โดน ใช่มันเหมือนมันอารมณ์มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ เดี๋ยวนะถามนิดนึงคุณจ๊อบครับตั้งแต่วันนั้นวันที่บอกว่าพอสาบอกว่า งั้นไม่ต้องคุยกันเลิกกัน
ครับ
แล้วก็บอกว่างั้นก็ไม่ต้องคุยกันแล้วก็ตัดสายไปจากวันนั้นจนถึงวันที่กว่าจะรู้ว่าคุณสาเนี่ยเขา ทำดีเพื่อเราขนาดไหนยอมเราขนาดไหนเนี่ยนานไหม
โอ้ใช้เวลาสักพักหนึ่ง
2 ปี
โอ้
2 ปีค่ะ
สักพักหนึ่งอ่ะ
โอ้
เพราะว่าปีแรกนี่เราไม่เข้าใจกันเลยปีแรกนี่ต้องบอกว่าเป็นปีแห่งแบบ <laughs> อะไรก็ไม่รู้
แต่ก็
ไม่
เยอะ
ยังต้องเจอ
เยอะ
หมายถึง
กันอยู่ไหม
มาก
เรื่องเหตุการณ์นี้ใช่ไหม
ใช่นานไหม
ไม่ถึง 2 ปีไม่ถึง2 ปี
ไม่หมายถึงว่าเราพอเราจะปรับกันมาปัจจุบันนี้ได้เนี่ย
ไม
น่ะเห็นไหมครับผมบอกแล้วครับว่าเขาเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
่ เห็นไหมว่า
เดี๋ยว
เขาเนี่ยไปอีกประเด็นหนึ่ง
อะไร
เขาไปประเด็นหนึ่ง
แล้ว
เวลาคุยกันเนี่ยอาจ
แล้ว
พูด
จะไม่เข้าใจกันโดยอันนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนป่ะ
ใช่ใช่
เออ
เป็นแบบนี้แหละครับประจำ
แต่จ๊อบเข้าใจคำถามพี่ที่ถามใช่ไหมครับโอเค
เข้าใจครับ
นานไหมคะกว่าที่จะรู้
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่คือหนูไม่เข้าใจหรอ
เปล่าไม่รู้ดิ
พี่ฟังถามว่านานไหมที่เหตุการณ์
ไม่งั้นก็หูไม่ดีมีสองอย่าง
ที่คนเข้ามาเนี่ยจะผ่านพ้นไป
เออนาน
อ่า
ทีมงานคะขอน็อตมาไขตัวที่38หน่อยค่ะ
ไหม
<laughs> คือจริงๆแล้วครับคุณผู้ชมที่ถามและอยากรู้จริงๆเนี่ยคือว่า
อืม
จะนานไหมจากวันที่ตัดสินใจว่าคุณเลิกกันแล้ว แล้ว
สักพักเลย
กว่าจะไปรู้ว่าจริงๆอ่ะทั้งหมดที่ผ่านมาหลังจากวันที่คุณคิดว่าเลิกกันเนี่ยมันเขาพยายามทำอะไรให้เราทุกอย่างเลยทำดีทำอะไร
เป็นเดือนไง
คือประมาณโอ้โหไม่ต่ำกว่า3 เดือน
3 เดือน
ไม่
ไม่ต่ำ
3
ต่ำกว่า
กว่า
เดือน
แน่นอน
ทรมานไหมช่วงนั้น
นี่สิทรมานฝั่งนี้
เขาว่าไม่ทรมาน
นี่ไม่ทรมาน
เดี๋ยวก่อนถาม
ฝั่งนี้สิ
เพราะนี่มีคนนั้นอยู่
ทรมานไหม
ถามว่าผมทรมานไหมเนี่ยผมบอกว่าน่าจะเป็น feel เหนื่อยมากกว่า
เหนื่อยเพราะว่าเบอร์ 3 ไอ้พวก
ท้อใจเหนื่อยใจใช่ไหม
เหนื่
เจอเบอร์ 3 บ่อย
อยทั้งกับตัวเองด้วย
อ่า
เหนื่อยทั้งกับผู้หญิงสองคนด้วยว่าเอ๊ะ
จะเลือกใคร
ทำไมเราตัดสินใจเดินผิดพลาดจังเลย
ยังไง อืม
อืม
ทำไมเราจะต้องมาคุยกับผู้หญิงสองคนในเวลาแบบนี้
อืม
ซึ่งผมบอกตามตรงว่าไม่มีทั้ง3ฝ่ายรวมถึงผมด้วยไม่มีใครมีความสุขเลย
อ่า
อืม
เพราะหลังจากที่ฟิตเนสเสร็จก็ต้องโทรหาคนนี้
อืม
คนนี้โทรมาก็รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวรับสายซ้อนก่อน
อืม
อืม
แล้วรู้ทั้งรู้ว่าไอ้ฝ่ายที่รอเราอยู่อะน้ำตาตกอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าฝ่ายที่เรารู้ว่าใครโทรมา
ซึ่งทั้ง 3คนรู้กันหมดไหมตอนนั้น
คือมีช่วงหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวจนต้องโทรไปหาผู้หญิงคนนั้นเลยอะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นเขา ก็คืนมาเหรอ
หรือว่าตัดสินใจเอง
ตัดสินใจยังไงที่จะกลับมาคบกับสา
หลังจากที่พี่สาโทรไปแล้วก็ได้มีการพูดคุยกัน
ครับ
แล้วผมก็ รู้สึกว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งครับผมก็ตัดสินใจว่า ไม่เป็นไรงั้นผมขอเลือกพี่สาดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่า มันไม่กี่คนหรอกครับที่เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว เขายังตัดสินใจที่จะยืนหยัด
อืม
หรือ ความเป็นจริงแล้วเขาอาจจะต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ รักคนจริงนะ
อืม
เขาจะคิดอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่เหตุการณ์นั้นก็คือเขาอยู่ตรงนั้น
อืม
เรา
แล้วเราจะทิ้งคนที่อยู่ตรงนั้นไปทำไม ถูกไหม
แล้วถามนิดนึงถามสากลับมาถามสาคือสาเขารักสุดหัวใจขนาดนั้นนะทำไมถึงยอมปล่อยเขา
ค่ะ คือมันเจ็บอะค่ะมันเจ็บถ้าเกิดมันปล่อยไปแล้วมันอาจจะทำให้เราดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
พอปล่อยไปแล้วแล้ววันนั้นที่เขามาคุกเข่าต่อหน้าเราอย่างเงี้ย
อืม
เราก็บอกกับตัวเองเลยว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดีที่สุดและยังบอกกับเขาเลยบอกว่าเธอจะไม่เจอผู้หญิงคนไหนที่เป็นแบบนี้แล้วเพราะฉันเนี่ยรุ่น limited edition
ไอ้ยา
อ๋อ จำนวนจำกัดนะครับผม
แล้วเป็นไงเขาทำอย่างที่เขาพูดไหม
เขาก็ limited จริงๆ
เนี่ยมาถึงตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเรื่องราวของคู่รักคู่นี้เนี่ยนะก็เหมือนจะลงเอยกันไปด้วยดีแล้วนะครับ
เออเหมือนจะเริ่มแบบเข้าใจกันแล้ว
แต่ว่ามีอีกหนึ่งประเด็นนะครับ รู้มาว่าทั้งคู่เนี่ย มักจะพอนึกถึง เรื่องของอนาคตเนื่องจากว่าวัยเราก็ต่างกันพอสมควรนะครับอาจจะ
อ่า
แล้วทุกครั้งที่นึกเนี่ยหรือคุยกันเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องเครียดๆเข้ามาเพราะว่านี่ก็จะอายุมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืมนี่ก็ยังไม่พร้อม
ส่วนนี้ก็ โอ้ยังหนุ่มอยู่เลย
โอ้คือยิ่งตอนแรกถ้ามาพูดถึงประเด็นนี้เนี่ย
อืม
หันหลังชนกัน
น้ำตาตกกันเลย
อืม
ต้องบอกว่าน้ำตาตกกันเลยเพราะว่า ด้วยครอบครัวตอนแรกๆด้วยเพื่อนฝูงตอนแรกๆของผมเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะเข้ามาถามว่าอ้าวพี่สาเป็นคนอย่างนี้ไม่ใช่เหรอพี่สาเจ้าชู้ไม่ใช่เหรอสาเขาเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วเขาเข้ามาถามเราโดยที่เราไม่รู้เรื่องเราไม่ใช่คนเสพข่าวตอนแรกๆนะ
อืม
เราก็ไม่รู้จะตอบเขายังไงเพราะเราก็ไม่มีอะไรที่จะพิสูจน์ให้คนเหล่านั้นที่มาบอกว่าสาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ฟังว่าเขาดีกับเรานะ
อืม
มันก็เป็นปัญหาพอเรามาพูดให้เขาฟังเขาก็ปี๊ดขึ้นมา
อืม
เขาก็โอ้โหโมโหเลยนะตอนนั้นนะ
เหมือนแบบใครจะไปรู้เท่ากับตัวสาเองที่สาพูดให้ฟังอยู่นี่ล่ะอะไรเงี้ย
ครับ
สารักใครก็คือสารักแต่นั่นก็คือในข่าวอะ
อืม
แล้วมันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วมันเป็นวัยรุ่นเราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้แบบปฏิเสธว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม
คือตอนนั้นมันเป็นวัยรุ่นพี่ปังถูกไหมเราเป็นวัยรุ่นบางทีเราคิดเราทำอะไรไปบางทีมันก็รวดเร็วจนแบบเฮ้ยเราไม่รู้ว่าสื่อจะเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรารักใครสักคนหนึ่งมันไปกันไม่ได้แต่เราคิดว่าเราไม่เห็นจะต้องจำเป็นต้องยื้อเราก็เลิกไปเพราะว่ามันยื้อกันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าต่างคนต่างคนก็ต่างที่จะเจอคนที่หน้าตาดีทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะการเป็นดารามันก็เลิกกันเร็วอย่างเงี้ยแต่ว่าณวันหนึ่งตรงนี้จุดนี้
อืม อืม
จ้ะ
ฉันรักคุณ
อืม
ฉันมีคุณฉันทำให้คุณ คุณต้องฟังฉันดิ อะไรอย่างเงี้ย
นี่ คือเรื่องแรกคือเรื่องเพื่อน
ครับ
อืม
ประเด็นที่สองคือครอบครัว
ค่ะ
ก็จะมีญาติมาถามว่าอ้าว เขามีครอบครัวมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาอยากให้ผมแต่งงานมีครอบครัวประมาณอายุ 35-40 ปี
อืม
บวกไปแปดอีก8 ปี
สมมุตินะครับ
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งผมอยากจะมีน้องขึ้นมา
อืม
แน่นอนสามีไม่ได้อะ
วัยนั้นของวรรณสาจะมีได้เหรอ
อืม
ประเด็นตอนนั้นเนี่ยเรามาถกเถียงกันว่า เฮ้ยเราจะทำยังไงดี ทั้งที่คนเหล่านั้นก็ไม่ได้มีส่วนอะไรกับเราสองคน
อืม
มันเราคิดถึงขนาดที่ว่า คงจะต้องมี ภรรยาอีกหนึ่งคนที่เป็นเด็กกว่าและมีลูกกับเขา
เดี๋ยวนะครับอันนี้ใครคิดอันนี้ใครคิดครับ
ทั้งคู่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ทั้งคู่
คืออันนี้พูดขึ้นมาเป็นประเด็นพูดขึ้นมา
แต่สรุปแล้วสาบอกอย่า
อ่า
หมายถึงเราหย่า
แหม
ฉันคิดดีแล้วไม่ฉันคิดดีแล้วอย่ามี
กันเหรอ
นี่เลย
งั้นฉันตายแน่
ให้คนอุ้มท้องแทนได้ไหม
แล้วท็อป
ไม่ได้
โอ้โห
อุ้มท้องแทนก็
เสียงเปลี่ยนไปเลย
อุ้มท้องหมายถึงว่าไข่เรา
ไม่ได้ ไม่เกี่ยวไง
ไม่ได้ไม่ได้
ของเขาผสม
แต่ฉันว่าประเด็นนี้นี่เปล่าวะ
อะไรที่
เป็นประเด็นที่คิดไปล่วงหน้าอีก10-20
ค่ะ
เออ
ใช่
ปีเปล่าเนาะ
ใช่ใช่พี่บอล
เออไกลไปไหม
ใช่
อัน
เนาะ
นั้นคือประเด็นที่มัน
มันไกลไป
ไกลไปไหม
เข้ามาหาเราไงหมายถึงญาติผมเนี่ย
เออ
เออ
เคยบอกมาอย่างนั้น
อ๋อ
มันเคยมีค
โอเ
แล้ว
นพูด
ค
ทุกครั้ง
ถึงอะไรแบบนี้
ที่เราพูดถึงอนาคตเราจะมาถกเถียงกันแบบนี้ลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวฉันถามหน่อยสิว่าญาติมายุ่งอะไรขนาดนั้นกับชีวิตอ่ะ
อืม
คือคนเป็นแม่ถ้าคลอดลูกออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมีสิทธิ์ดูแลอย่างห่วงๆนะคะแล้วก็ปกป้องดูแลเวลาลูกโตขึ้นมาเซหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นคนปลอบคอยปลอบใจไม่ใช่มาชี้นำชีวิตได้ขนาดนี้อยากให้แต่ง30-40 อายุ30กว่า40 บ้ากันป่ะญาติเธอ
โอ้โหใจเย็นครับคุณแม่ครับ
โอ้ โหใจเย็นคุณแม่คะ
ต้องบอกว่า ประเด็นรักของคู่รักคู่นี้นะครับแอบตรงเล็กๆกับกูรูรักของเราเพราะว่าอายุต่างกันเป็น
7 ปี
7
เออ
เป็นช่วงอายุที่ต่าง
ปี
27 ปี
ใจเย็นๆสิคุณแม่
นี่กำลังด่าฉันทั้งรายการเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่บอกว่าต่างกันเฉยๆนะคุณแม่เป็นคนเฉลยตัวเลขเองทั้งหมดว่า
27เหรอคะคุณแม่
ไม่ถึ
นิดเดียว
ง เหมือนกันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเดี๋ยวให้คู่สงครามความรักของเราเนี่ยไปพักสักครู่ครับผมและเนี่ยกูรูรักเราของเราคนนี้ครับจะไขปัญหาได้แน่นอนครับพักสักครู่ครับ แหมต้องบอกว่าหนักใจพอสมควรประเด็นรักของเราในวันนี้นะครับไม่เข้าใจกันหรือว่าจริงๆแล้วเข้ากันไม่ได้เลย
อืม
ว่าไงครับ
ก็ไอความไม่เข้าใจกันถ้าปรับให้มันเข้าใจกันมันก็สามารถเข้ากันได้
อืม
จ๊อบเนี่ยมันเป็นเด็กแล้วพ่อแม่มีตังค์ไงเพราะไอความพ่อแม่มีตังค์เสร็จปุ๊บเนี่ยผู้หญิงก็วิ่งเข้าหามันเยอะมันมีอีโก้อยู่ในตัวผู้ชายที่ประมาณนี้ใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
ไอความที่ไอจ๊อบเนี่ยมันไม่เคยรู้ว่า วัยขนาดนี้เขาจะคิดยังไง
อืม
และไอสารเป็นผู้หญิง
ครับ
ค่อนข้างจะมีระเบียบเกินไป
อ๋อมีระเบียบ
ระเบียบจะต้องเวลานั้นเวลานี้เวลานั้นเวลานี้แล้วมนุษย์อะจริงๆนะมันไม่สามารถทำแบบนี้ได้
เป๊ะ อืม อืม
ไอ้จ๊อบมันก็เลยเกิดแรงต้านครอบครัวเรือชีวิตเนี่ยไอ้สามันจะคุมเองหมดเลยพายเรือด้วยถือหางเสือด้วยกลางใบเรือด้วยให้จ๊อบนั่งเฉยๆตามทำตามคำสั่งมัน
อืม เออ อืม
คือความเป็นผู้ชายมันไม่ได้อะ
ครับ
อืม
แต่ว่าซึ่งเนี่ยเมื่อกี้เขาก็บอกนะสาเขาก็บอกนะครับว่าเนี่ยหลังจากที่
เนี่ย
จ๊อบมาคุกเข่าขอโทษแล้วก็เหมือนกับทุกอย่างมันจะลงเอยด้วยดีไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเขาตั้งใจว่าจะทำให้
อืม ดีที่สุด
ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ซึ่งพี่อ้วนมองยังไงว่าสาจากคนที่เป็นคนกำหนดต่างๆเรื่องราวเป็นคนวางแผนแล้วก็ประกอบกับเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนสักนิดนึงเนี่ยทำยังไงเขาจะอารมณ์เย็นลงได้
อืม อืม
คือสาตอนนี้
ครับ
ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันสอนให้มันเรียนรู้แล้วว่า
อืม
ผู้ชายคนนี้
อืม
จะต้องทำแบบไหน
อืม
แล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยสาเนี่ยมันเอาคนเก่าของมามันเป็นมาตรฐานของชีวิตไง
อืม
มันก็เลยทำให้ไม่จริตอะไม่ถูกกับผู้ชายคนนี้คนใหม่
ไม่ถูกจริตกัน
แต่ณตอนนี้ประสบการณ์ต่างๆดีขึ้น
เหมือนจะดีแล้วนะเหมือนจะดีแล้วนะ ครับ
อืม
คือมันจะต้องปรับตัวตอนใช้ชีวิตคู่กันอีก
แต่จ๋าว่าพี่สาเขาคงพยายามอย่างมากเพราะว่า
อืม ใช่ใช่
ยิ่งผู้หญิงอายุมากขึ้นน่ะ
อืม
มันเหมือนกับมีความตั้งใจในความรักสูงขึ้น
ครับ
มันไม่เหมือนตอนเด็กๆอย่างที่เขาพูดเองอะว่าแบบโอ้เด็กๆเราคิดเร็วทำเร็วไม่ชอบก็เลิกคบ
เออ
แต่พอเราโตขึ้นมาเนี่ยเรามีความอดทนสูงขึ้นเพื่อที่จะทำให้มันแบบพยายามที่จะผ่านพ้นไอ้ปัญหานี้ให้ได้
อืม อืม
แต่สุดท้ายในความเป็นจริงอะ
อืม
บางทีอะเราทนแล้วเราลืมรักตัวเองนะ
อืมนี่
มีนะ
นี่ไงกำลังจะถามเลยว่าสมมุตินี่ถามทั้งสองคนเลยนะครับเนี่ยเหมือนกับว่า
อืม
สาเนี่ยคุณสาเขากำลังเหมือนแบบพยายาม
อุ้มความรักอ่ะอืม
ทำให้ดี แล้ว แล้วคุณจ๊อบเนี่ยเขาจะไปกับคุณสาอีกนานไหม
ฉันว่าจ๊อบเนี่ย มันมีทุนเดิมในทุนเดิมในความรักวรรณสาซึ่งวรรณสาเขาดีกับมันไง
อืม อืม
มันก็เป็นไปได้ที่จะประคองชีวิตคู่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ชีวิตคู่ต้องปรับตัวถ้าปรับตัวแล้วรอดแน่นอน
นี่ยืนยันโดยกูรูรักของเรานะครับเดี๋ยวเราเชิญคู่สงครามความรักของเราเข้ามาเลยดีกว่าครับ
ในสงครามความรัก
เขาเหมาะกันดีนะ
เออน่ารักดีอ่ะ
นะเขาเหมาะกันดีนะเออจริง
หน้าเหมือนกันด้วย
เวลายืนข้างๆกันน่ารักดีอ่ะ
จริง จริงจริงจริง
หน้าเหมือนกันแล้วมันเป็นไฟฟ้าขั้วบวกกับขั้วลบ
หมาย
ครับ
เออ
ถึงว่าพอเข้ากันช็อตเลย
ไม่ชอบมัน
ช็อตเลย
ไม่
ก็โอเค
<laughs> ติดไปติดไปนี่เราหาบทสรุปให้แล้วนะคะคุณวรรณ
ไง
อ๋อเหรอคะ
สา
ไม่สรุปค่ะ
ฮะ
ใจเย็นๆสิ โอ้โห
เอ้าหนูไม่อยากจบว่า
ตายแล้วไม่จบใช่ไหม
ท่าทางจะมีเรื่องราวส่วนตัวเยอะนะอารมณ์ส่วนตัวเยอะ
เดี๋ยวขอเบอร์ทั้ง3คนนะคะมาคุย
ค่ะ
ครับ
ส่วนตัว
โอ้โหตายแล้ว
add ไลน์กลุ่ม
ต้องบอกเลยครับว่า ทั้งสามคนเล็งเห็นว่าอย่างหนึ่งคือทั้งคู่เนี่ย เป็นความรักจริงๆนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือว่า สาเนี่ยเขาเรียกว่าตั้งใจจะทำความดีเพราะว่าเรารักเขาใช่ไหมครับแต่ว่าคิดว่ามันจะ
ค่ะ
ทำอย่างนี้ได้อีกนานไหม เคยถามตัวเองในข้อนี้ไหม
รุ่น limited มันจะดีกว่านี้อีกสิมันต้องดีไปเรื่อยๆ
ดีมากกว่านี้ฟังไว้
มันต้องเป็น limited
ไอ้หนุ่มฟังไว้
มันใช่แค่ limited มาเสร็จแล้วก็หายไปมันต้อง
<laughs> ครับ
เดี๋ยว
อยู่ให้หา
อืม
เทปรายการวันนี้ผมขอด้วยนะครับ
ยาก
อืม
ดูย้อนหลังได้ใน
คืออะไร
YouTube ด้วยตลอดเวลาค่ะ
โอเคโอเคครับ
ค่ะค่ะ
นี่สากำลังจะบอกว่าอันนี้ไม่เคยได้ยินคำพูดพวกนี้นะ
ค่ะ
คือสากำลังจะบอกว่าตั้งใจให้มันดีขึ้นโดยที่ว่า ถ้าถามพี่ว่าหนูตั้งใจทำดีเพื่อคนรักเนี่ยถูกไหมถูกแต่อย่าทำความดีจนกระทั่งแบบฝืนใจจนตัวเองไม่มีความสุขมันก็ไม่
ไ
เออ
ควรขนาดนั้น
ม่ฝืนค่ะเพราะว่า
ครับนะครับ
สาคิดว่าสาอยู่ยืนอยู่ตรงเนี้ย คือนอกจากตัวเองมีความสุขแล้วนอกจากทำให้คนข้างๆที่เป็นคนรักเรามีความสุขแล้วคือสาต้องมีให้คุณแม่มีความสุขให้ลูกมีความสุขด้วย เพราะว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้แล้วเราเฟกอยู่อย่างนี้เนี่ยว่าเรามีความสุขเนี่ย
จ้ะ
มันคงไม่จีรัง
โอเค
มันจะต้องทำความสุขให้ออกมาจากใจเลยและผู้ชายคนนี้ทำให้สามีความสุขได้
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็สาก็บอกกับเขาตลอดว่าถ้าสาไม่ชอบสาขออนุญาตบอกเขานะว่าสาไม่ไหวสาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่ะอยากให้สาเนี่ย พูดอะไรสั้นๆกับจ๊อบคุณต้องทำเพื่อฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วเขาไม่ต้องทำอะไรหรอกค่ะเพราะว่าสารู้ดีว่า นิสัยของเขาเป็นยังไงณปัจจุบันนี้นะคะ
งานปัจจุบันนี้อืม
คือรู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรเขาอยากจะเป็นอะไรเขาอยากได้ตรงไหนอะไรยังไงสาควรจะอยู่ตรงไหน
อืม อืม อืม
คือเราควรจะมาบอกตัวเองดีกว่าว่าถ้าเขามีความรู้สึกนี้แล้วเนี่ยเราควรจะอยู่ตรงไหน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราล้ำเส้นเขาเยอะ
อืม อืม
จนเขารู้สึกอึดอัด
รู้ตัวเหรอคะ
รู้ตัวสิคะ <laughs> เราก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันที่เราจะต้องทำอย่างนั้นแต่ด้วยความที่ว่า
อืม ครับ
ก็ฉันเป็นเจ้าของอ่ะ
อืม
ฉันก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าฉันเนี่ยแหละคือเจ้าของทุกคนห้ามแหยม
อืมโอ้น่ากลัวจริงๆ
แต่ว่า แต่กลัวจริงๆซึ่งก็กลัวตัวเองเหมือนกันค่ะณปัจจุบันก็เลย
จ้าน่ากลัวจริงๆค่ะ ครับ
ถ้ามันตรงไหนมีความสุข
จ้ะ
เราก็ทำตรงนั้นดีกว่า
อ่ะจอบละ
อืม
คือผมอยากจะบอกว่า
อ๋อ ดังๆอยู่แถวนี้
การที่คนเราจะรักกันเนี่ย
ครับ
เราควรเปลี่ยนซึ่งกันและกันแต่ที่ควรเปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่นิสัยส่วนตัว
อืม
อืม
แต่น่าจะเป็นทัศนคติที่จะต้องจูนกันเข้าหากันถ้าเราอยู่ด้วยกันมันไม่มีถูกไม่มีผิด
อืม ครับ
ค่ะ
เราช่วยกันมันไม่จำเป็นจะต้องผู้ชายจะต้องเดินหน้าหรือว่าผู้หญิงจะต้องเดินหน้า
ครับ อืม
เราควรจะสลับกันไป
ครับอีกหนึ่งอย่างเรื่องของอนาคตเมื่อกี้นั่งคุยกัน3
อืม
เออ
ค่ะ
คนจริงๆการมองอนาคตไกลๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องการวางแผน
เราอยากจะรู้
ครับ
แต่ถ้ามันวางแผนแล้วมันเครียดเกินไปเนี่ยเราก็อยากแนะนำให้ ไม่ต้องระยะเวลาไกลขนาดนั้นไหมเอาสักช่วงระยะเวลาสั้นๆระดับหนึ่งแล้วก็ทำวันนี้ของเราให้ดีขึ้น
อืม
เราเคยมาพูดกัน
มาพูดกันแล้ว
แล้วนะครับเรื่องนี้เรามองปัจจุบันมากกว่า
เออ ครับ
อนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อืม
เรื่องของปัจจุบันคือเราอยู่ด้วยกันตรงนี้
ครับ
เรามีความสุข
อืม
เราอยู่ด้วยกันตรงนี้เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
อืม
อืม
เราทำเพื่อ ความรักของเราก็พอ
และประเด็นรักของเราในวันนี้นะครับผมไม่เข้าใจกันหรือเข้ากันไม่ได้จริงๆจริงๆแล้วยืนยันเลยครับว่าเข้ากันได้ธรรมดาครับคู่รักต้องมีความไม่เข้าใจกันบ้างแม้กระทั่งวัยที่ต่างกันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเราเห็นมาแล้วจากหลายๆคู่รักนะครับผม
ทำไมต้องผายมือมาทางนี้
อ้าวแหม
และความไม่เข้าใจกันนะคะที่เกิดในทุกๆคู่นะคะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเปิดใจคุยกับพวกเราในรายการสงครามความรักนะคะและขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับคำแนะนำดีๆจากกูรูรักของเรานะคะพี่อ้วนรีเทิร์นขอบคุณมากค่ะ
ค รับและคู่สงครามความรักของเราในวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นเลยซึ่งตรงกับคุณผู้ชมทางบ้านแน่นอนครับขอบคุณมากๆนะครับคุณจ๊อบและคุณสาครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
อวยพรสำหรับคู่รักที่ต่างวัยนะครับจากวันนี้ไปขอให้รักกันนานๆมีความสุขมากๆเหมือนกับคู่รักคู่นี้นะครับผมเราต้องลาไปก่อนแล้วครับราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอขอบคุณพิธีกรรวมไปถึงกูรูก็คือพี่อ้วนรีเทิร์นด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้มาปรับความเข้าใจกันเพราะว่าการทะเลาะกันครั้งนั้นเนี่ยถือว่าใหญ่หลวงสำหรับพวกเราสองคนแต่ว่า
อืม ใช่ค่ะ
เมื่อเราผ่านมันมาแล้วเนี่ยเราก็น่าจะรักษามันไว้ให้ดีที่สุดเนาะ
ใช่ถูกต้องถ้าเกิดสมมุติว่ามันโมโหขึ้นมาหรือมันโกรธกันขึ้นมาก็บอกกันดีๆอย่าวางโทรศัพท์นะ
เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเราต้องรอให้อารมณ์เย็นก่อน นะไม่ใช่ว่า
ใช่
เราจะร้อนใส่กันตอนคุยโทรศัพท์ยิ่งถ้าเราคุยโทรศัพท์เนี่ยเราควรจะมาเจอหน้ากันด้วย
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่าวางโทรศัพท์นะคะโทรแล้วเนี่ยต้องรับด้วยค่ะ
ถูกไหม ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเจอแบบนี้นะครับ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว นะคะรักกันเยอะๆนะคะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ไป ได้ไหม ในสงครามความรัก